ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไหนคะ
ผมเหนียว
ไปไหนคะ
เอาเสื้อ
ไปเที่ยวไหนคะ
เอาพ่อที่ไหน
อ๋อไปเอาไปซื้อวัคซีน
ไอ้จริงๆบอก
เดี๋ยวเขาพ่อกระถาเอาแบบซื้อวัคซีนก่อน
รถเข็นมาจากรถ
เอาปืนพวกเขามา
เดี๋ยวถามเขาเลย แอร์ถามเลย
มันยากเขาลงเครื่องเขาอันไปกระเป๋าก่อนบอกจะกันไปเขาตอมอเรื่องตอมอก็จะเอากระเป๋า
ตัวมากกอนยังเป็นกระเป๋า
บอก
แอร์เอเชีย ถามเขาเลยว่า ถามพนักงานเลยว่าเดเดตัวให้เขาเบิ่งถามเขาเลย เช็คเช็คอินตรงไหนคะช่องไหนคะเขาจะจะเรียนว่าแบบ
ตรงไหนคะ
ช่องไหนคะ
นี่แต่ไปก่อนป้าเหรอ
ต้องไปก่อนจ้า
นี่ฝึกให้ป้าเก่งๆเลยป้ากับลุงเก่งๆเลย
ไปพร้อมป้านะ โอ้ย
เจ็บ
ไปก็ไปอัน ญี่ปุ่นผลไปสองคนก็ได้
ใจเย็นเออ
ไปจุ๊บแก้มลุงก่อนสิ จุ๊บแก้มลุงก่อน คือเขาเรียนว่าญี่ปุ่น
มันห่าวห่างแล้วอย่างนี้
อาบน้ำมาเป็นขาว เออเดี๋ยว
เป็ด ขึ้นบ่รุ่นหุ่นขึ้นเนาะ
ทุกคนยาวป่ะล่ะ
บัวมันหลับก่อนบ่ได้ปวก มันไม่ไข่ดอกมันต่างกันซื่อ
ไอซื้อไปแล้วพี่ไอซื้อไปแล้วก็อัน
รถเข็นนาริตะค่ะ
หนึ่ง หมอนเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม เดี๋ยวละเออเอาขา
เอาขาให้มาลูกว่ามันมัน มัน
มันห่อน
ไม่เอาอ่ะ
ไปรวมดูกันนะ
เอาลูกเดี๋ยวจอดรถได้อยู่บ่เนี่ย
แล้วแล้วลูก
หาเอาไปอันนี้ไหมได้แล้วบ่ฮะ ไปฉีดวัคซีน
คือกับเรียน
ต้นนี้รอบนึงบอก มึงคิดว่ารอบนึงมาละ
อันนั้นได้มาซื้อไหมอัน บาบิน
เพราะว่าข้าวถึงเพิ่งจะออกเลยนี่
อัน
นี่ยัง
เกาลัด
โอ๊ยเกาลัดกินพอแยกท้องแน่นอนเลยกินไม่ได้กินเกาลัด
เกาหลุยบอลนี่ไม่ได้เอาไปมา
เขาไปทำด้วยนั่น
นี่งานบอลเรื่องอย่างไร
ของห้องเน่าเด็กของห้องเน่าเด็ก
โอ้ยแล้วรถบ้านเหรอ
นี่มาห้อง
ตอนนี้ เราเพิ่งไปแล้ว
โอ้ยอ่ะพ่อตาหลอกเจ๊ หรือว่าไปอ่อนกออะไรที่ค่ะเอ๊ะ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปจอด ก็ได้
จอดปั๊มก็ได้
ไปจอดหาถ้ามันก็ได้
คืออะไร
ไปล่วงซุกซุกกระเป๋า
พ่อมาแล้วลูก
ซุกกระเป๋าที่เจ้า
ใส่คู่เด็กเกาหลีเลยอ่ะ
คือค่ะ
ผ่านแน่นอนเธอหน้าเธอ
ปาดที่ละ ปาดที่ละปาดที่พาอยู่
ป้าบินตรง
ป้าบิน
แต่ว่าก็จะตื่นแหละ ตื่นแน่นอนแหละมันไปไกลมันบินไกล ไป
ไปค่ะ
เหมือนกมูแล้วพวกเนี่ย
ยังนี่ นี่ข้าว
เสือไปอาบน้ำ
เกาลัดเกาลัดเรื่องเรื่องเกาลัด
เอามาพี่เดี๋ยวเสือไปไป
เกาลัดละแม่เกาลัดหลัง
อ๋อเจอนั่นนี่บ่เนี่ย
เอาแล้วเราไปฟังเหรอ
เอาลงสีนี้ ค่ะ
จีรี ไปไปไหนนะ
โอ้ยคือเอาร้อนไหมคะ
โอ้ป้าเริ่มเอาหยันยามัดผมมาให้ในกระเป๋าลูกสื่อแบบคนญี่ปุ่นน่ะนะญี่ปุ่นกี้เลยนะ
เอามาในห้องจองกันมันอยู่ในนั้นผมบอก เนี่ยตอนที่คุณเครื่องเขา ถามว่ามีใบไป น้ำลูก น้ำลูกอยู่น้ำ โทรศัพท์มาต้องขอที่บ้านไหน เพื่อเขาทางทางมาเกิดด้วยเรา จะมาเดี๋ยวติดส่งของมาเดี๋ยวติดส่งของที่กันปัญญาว่าโรงแรมซื้ออย่าง แล้วก็ อะไรยังไงนะเดี๋ยวส่งให้แทน เขาเบอร์
เอาให้แล้วนะ
เดี๋ยวไป ไปชื่อมันเดี๋ยวก่อนไป
บ๊ายบายค่ะ
หนูไปรอนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปรับที่เดี๋ยวรอรับที่สนามบินที่นู่น สืบสานตำนาน
เออ
ตำนานที่มีลมหายใจอยู่
ปกติส่งกลับบ่เนาะไปไปเข้มนะ
ไปเราคุณได้มาหอดแท้จริง
เออธรรมศาสตร์หอดไทยแล้วดิ
ลองเช็คอินได้เลยไหม
กระเป๋า
เรียนสิบห้า
ไม่ว่า ไม่ว่าเรามีหนีมีแค่เดียวไหม
เอออยู่ในนี่อยู่ในนี่นี่อะไรนี่
บ่
อยู่ในกระเป๋าแตงโมมีอยู่อันนี้สองคน
ไปรถเบิ้งเตียงเบิ้งเตียงเบิ้งเ
จ้าลูก
ที่เขาเจ้าเขาเจ้าอยาก
ช็คอินเสร็จ
อยู่เลยแต่ว่า
เบิ่งไซส์เบิ่งนี่บ่
เออเบอร์เว็บ เอ๊ะตาเกียเพชรไหม
A B C D G S
แปรงฟันบ่ล่ะลูก
แม่จีต้องไม่ใช่เหรอ
บ่ลืมแปรงฟันบ่ล่ะ
แพลว
ลืมเลยบ่
แพลว
แบ่งอยู่แบ่งข้าวเดียว
จีไม่ใช่เหรอ A B C D
เออเออจี
G S
สร้างงานงานเขา
G บอกเลย
นาริตาอาบน้ำมันสร้างงานงานเขา สนามบินจ้าเวลาหาทุ่มหกทุ่มแล้ว คนยังหลายคือเก่าเนาะ เพี้ยนที่เปอร์เซ็นต์
คลิปนี้นะคะสนับสนุนโดยนาริตะคอลลาเจนพลัสนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพืชคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ ชนิดผงผสมนะคะแอลกลูตาไทโอนวิตามินซีนาริตะคอลลาเจนพลัสนะคะ ลดสิว ลดริ้วรอย ปรับสภาพผิวนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียน ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์นะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย บำรุงผิวพรรณนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระให้ความกระจ่างขาวออร่านะคะ เสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายนะคะ แล้วก็สร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน สู่การฟื้นฟูนะคะ แล้วก็บำรุงผิว จากสารสกัดธรรมชาตินะคะ เติมคอลลาเจนช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น เน้นผิวขาวใสคูณสองนะคะ ด้วยนาริตะคอลลาเจนพลัสหนึ่งกล่องนะคะ บรรจุ สิบห้า ซองนะคะ ราคากล่องละ เจ็ดร้อย บาท สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้า ห้า เก้า สอง แปด คุณปุ๊กกี้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ พี ไอ โอ เค ไอ อี สอง หก สี่ ค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ